สวัสดีครับ วันนี้ผมมามีของเล่นใหม่นะครับของเล่นใหม่ คือเครื่องตัวนี้นะครับ สแกนสแกนรถยนต์นะครับ ซื้อมาจากอ่าไหนๆไม่บอกครับไม่บอก เดี๋ยวดูว่าจะใช้งานได้ไหมรูปเครื่องรถโยรถยนต์นิสสันโนตขึ้นนะครับ <laughs> อ่านค่าของรถยนต์นะครับว่าสาเหตุที่รูปเครื่องยนต์ขึ้น
อาเสียบสตาร์ท
เพราะอะไรจะอ่านค่าได้ไหมครับเนี่ยเครื่องไม่กี่ร้อยนะครับ เครื่องไม่กี่ร้อยนะครับ ว่าเราจะรู้ว่าสาเหตุมันเสียตรงไหนนะครับปึ๊บนะเปิดประตูปึ๊บ แล้วก็เสียบเลยนะครับ มันมีที่เสียบไป อยู่นะครับปึ๊บ
ดีเขาก็ไม่ต้องมาหาช่างเขาก็ทำ
แล้ว
ยอมที่เอา
เสียบแล้วนะครับ เสียบแล้วแล้วก็
คือเรา เราโหลดแอปมาแล้วนี่
อ่าแล้วก็เราโหลดแอปเข้าโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ติดสตาร์ท
เนี่ยเออได้วันนี้จากศูนย์มาเองนะครับอ่าเจี๊ยบเจี๊ยบมะขามหวานนะครับ น้องสาว
สตาร์ทรถเลย
แล้วก็เปิดสวิตช์ อ่าเปิดสวิตช์สแกนเข้ายัง
อืม
สแกนเข้าอ่าคู่มือนะครับ สแกนเข้าโทรศัพท์นะยูทูบเข้าไปนะครับ
แล้วมันอยู่ตรงไหนวะนี่เนาะอันนี้เนาะใช่ไหม
ครับ นี่ครับ เดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวจะบอกนะครับ
อันนี้แหละ
อืม
แต่แต่อันนี้ไม่ใช่
แล้วรูปรูปรูปเครื่องนะครับ รูปเครื่องสตาร์ทแล้วรูปเครื่องโชว์นะครับ
นี่ไงนี่ไงการควบคุมเจ๊
เออ
ไหน
การควบคุมแล้วก็เรา
อันไหนรายละเอียดมัน สองที่เลยว่ะ แล้วดูรหัสเราตรงไหนเนี่ยรายละเอียดรหัสนี่ปะ ไปถ่ายไว้ก่อน รายละเอียด
เนี่ยต้องเราต้องถ่ายดูก่อน
นี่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 อู้สองตัวเลย
สองตัวครับ ปึ๊บ
ถ้า พี ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์
เนี่ยครับรู้สาเหตุว่า
อันนี้เราเราล้างเลยไหมเราล้างก่อนหรือยังไง
ยัง ยังยังต้องต้องดูสาเหตุกันต้องอ่านอันนี้ทีนี้
สาเหตุเออไอ้จ่าบอกว่าให้รู้ก่อนสาเหตุลองถามโค้ด
ทีนี้ต้องดูสาเหตุก่อนนะครับถึงจะดับ
เอาเครื่องไหนโทรเราถึงจะรู้ว่าสาเหตุคืออะไร
สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ
ไอ้จ่าบอก อ่านโค้ด
เราต้องอ่านโค้ดนะครับแปลอยู่ใน Google นะครับ Google เขาจะมีบอกโค้ดนะครับว่ามันมันเป็นสาเหตุนะครับ
มันจะอันนี้ลงไหม
นี่ครับว่าไฟ
อันนี้อะไร
ไฟไม่ดับนะครับ สาเหตุมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ศูนย์นะครับ <laughs> น้องตัวน้องอ่าส่วนว่า อ่าครับอ่าทีนี้รู้สาเหตุแล้วนะครับรู้สาเหตุแล้วนะครับ
ส่งลิงก์มาหน่อยได้รหัสคือ
พี่มดกับจะไป
เป็นเพราะอ่า
เออแกดูเอา
ตัวเซ็นเซอร์กรองอากาศนะครับ
อันนี้อันนี้พี่กดลบแล้วนะ
เซ็นเซอร์กรองอากาศนะครับ นะ
แต่ว่ากดล้างรหัสกดล้างรหัสเลยเด้อ
ช่างอ่ะหนูรู้นำเด้อ
อะไร
น้ำยามันแยก
เพราะอะไรมันก็เออเออจะรู้เรื่องไหมหนู
หนูไม่รู้จัก
นี่นะครับตัวตัวนี้นะครับนี่นะครับ
นะ
นี่นะครับตัวนี้นะครับตัวตัวนี้นะครับคือ เขาเรียกกรองอากาศนะครับกรองอากาศตัวนี้นะครับอันนี้เราต้องถอดออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับตัวนี้ก็เจาะนะครับตัวนี้ครับ
ถ่ายคลิปหรือว่าไปอยู่ในบ้านนี้
ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมก็จะทำการล้างนะครับ
อ่ะกดล้างเลย แล้วไฟมันจะหายยังไงจะไปจะไปถ่ายคลิป อ่ะ
ถ่ายไว้หรือยัง
เนี่ยนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะล้างตัวนี้นะครับแต่ผมต้องดับก่อนนะครับต้อง
ถ่ายไว้ยัง ล้างล้างรหัส
เราเราเราต้องล้างรหัสตัวนะครับล้างกดเลยนะครับกดเลยปื๊ดปิ้ววิบ แล้วมันบอกว่าอะไรยืนยันนะ
อ่า
ยืนยันปื๊ดนี่มันจะดับ ของเราเองเลยไฟจะดับนะครับ ง่ายๆนะครับเออใช้ได้ใช้ได้ครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ราคาไม่กี่ร้อยนะครับราคาไม่กี่ร้อยนะครับ
เอ้ยเราเตรียมตัวไว้
ราคาไม่กี่ร้อยแต่ แต่รู้เลยว่าเป็นกับอะไรนะครับไฟ ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์รู้เลยนะครับว่าเป็นกับตัวไหนนะครับ เรารู้เลยนะครับ น่าดับแล้วนะครับดับแล้ว เนี่ยครับไฟดับแล้วนะครับดับแล้วนี่ครับ นี่ครับอ่าตัวไม่กี่ร้อยนะครับตัวไม่กี่ร้อยนี่ครับตัวไม่กี่ร้อยนะครับ อ่าซื้อมาใช้เลยนะนี้เลยนะครับตัวนี้เลยครับ ดูไว้นะครับตัวนี้เลย ครับ สาเหตุว่าเป็นกับตัวไหนนะครับเรารู้สาเหตุเลย เสียบเข้าไปแล้วรู้สาเหตุว่าเป็นกับตัวไหนเลยนะครับแล้วก็มาซ่อมตรงนั้นนะครับ ถ้าไป เอ่อเข้าศูนย์หรือไปที่ร้านเขานะครับเขาก็ นี่ตัวนี้นะครับต้องถอดออกมา แล้วก็มันจะมีน้ำยาล้างอยู่นะครับ ครับ ราคาหลักร้อยราคาหลักร้อยนะครับอ่านอ่านระบบรถยนต์ได้หมดเลยนะครับ อ่านี่ที่เสียบเข้าที่อ่าครับ นี่เขาเรียกอะไรนะ รู้ว่าตัวไหนเสียตัวไหนเร็วนะครับตัวนี้ครับ นะครับราคาหลักร้อยโอ้โหแต่ใช้งานได้นะครับครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับสวัสดีครับเรามีคลิปดีๆมาบอกกันนะครับ สาเหตุมีอยู่นิดเดียวนะครับ ราคาไม่กี่บาทนะครับราคาไม่กี่ร้อยนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยนะครับซื้อมาใช้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาจะเอานั้นไม่ดูนะครับหลังจากที่เรา สแกนดูแล้วว่าเป็นกับ แอร์ โฟร์ นะครับวันนี้เราก็มาล้าง แอร์ โฟร์ กันเลยนะครับ นี่ครับ โชว์นะครับเครื่องโชว์แล้วก็สแกนดูเป็นกับ แอร์ โฟร์ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มล้างกันเลยนะครับ วิธีถอดนะครับต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับถอดปลั๊กออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับไขควง นี่ถอดออกมาเลยนะครับเอามือจับไว้ด้วยนะครับมันจะเป็นรถมันจะ ร่วงนะครับค่อยๆถอดนะครับทำนี่นะครับตัวนี้นะครับ เครื่องสแกนว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้สกปรกนะครับสกปรกเรา ก็ล้างเลยนะครับทำการล้างเลยนะครับนี่ก็เรียก แอร์ โฟ นะครับ แอร์ โฟ ตัวนี้นะครับ แอร์ โฟ กรองเราก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อ่ามาล้างเลยนะครับมาล้างเลย ครับน้ำยา น้ำยาตัวนี้นะครับล้างพวกของอิเล็กทรอนิกส์นะครับอิเล็กทรอนิกส์ใช้กันได้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ราคา ไม่แพงนะครับราคาไม่แพง ถ้าหรือใครจะล้างก็ไปร้านตาม ร้านซ่อมเลยก็ได้นะครับหรือใครอยู่ใกล้ผมก็มาได้เลยนะครับล้างทีละร้อยนะครับร้อยเดียว เนี่ยครับ เราเม็ดที่ล้างนะครับสีดเข้าไปเลยนะครับ นี่เข้าไปเลย ฉีดเข้าไปเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ล้างพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่าตัวนี้มันจะทำให้รูปรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับตัวนี้ครับถ้าสกปรกนะครับ วิ่งก็อืด วิ่ง วิ่งก็ไม่ออกนะครับรถวิ่งก็ไม่ออกนะครับ หลังจากที่เราสแกนดูแล้วนะครับ สาเหตุอยู่กับตัวนี้ครับเราล้างเลยนะครับฉีดเข้าข้างในเลย ฉีดให้ทั่วให้ฉ่ำเลยนะครับ นี่ รถวิ่งไม่ออกก็มาล้างตัวนี้ได้นะครับตัวนี้นะครับมีส่วนนะครับคือตัวนี้ ตัวจับเซ็นเซอร์ของไส้กรองอากาศนะครับไส้กรองนะครับ นี่เนี่ยล้างเสร็จแล้วก็ ให้มันไหลเยิ้มออกมาเลยนะครับไหลเยิ้มออกมาเลย นี่ครับ แล้วก็ เอาไว้สักพักนะครับ เพราะข้างในเนี่ยเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่น้ำยาครับน้ำยา น้ำยานี้นะครับ นี่ครับน้ำยาสเปรย์ล้างแผงเขาเรียกว่าสเปรย์ล้างแผงนะครับ นี่ ครับรอให้แห้งสักพักนะครับแล้วก็มาประกอบใส่เลยนะครับ แล้วเอาลมเป่าแล้วสักพักแล้วเรามาประกอบเลยนะครับมาประกอบเลยนะครับ
ของส่วนเนี้ยนะ
ที่พอรู้จักคนชื่อทองด่วน
ใครนะ
ทองด่วน
ทองด่วนโอ้ต้องถามผู้หญิงอะไรผมไม่รู้จัก เราก็มามาล้าง มาเป่าไส้กรองให้เลยนะครับ ใส่ ก็ยังไงก็จะถอดแล้วต้องเป่าไส้กรองเลยนะครับ เป่าไส้กรองด้วยนะครับ สตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทดูเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ อัตราการเร่งดีขึ้นนะครับแล้วก็ต้องวิ่งดูนะครับว่าจะเหยียบพุ่งไหมครับ ครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ